สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์และนวัตกรรมนะครับ ประจำสาขาวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์นะครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ project นะครับ หัวข้อหุ่นยนต์ที่ใช้ช่วยในสถานพยาบาลครับ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ ในการลำเลียงเวชภัณฑ์หรืออาหารและยาครับ ผมนาย Theeravat Phupaeng นะครับ
ครับ ส่วนผมครับ นายธนวัฒน์ เศรษฐราสิริครับ
ส่วนผมนายธนามิตรประสิงห์ชอบครับ ครับสำหรับหุ่นยนต์คันนี้นะครับ ก็เอาไว้ช่วยทีมหมอทีมพยาบาลนะครับ ที่ทำงานในโรงพยาบาลสนามครับ ซึ่งหลีกเลี่ยงการติดเชื้อโควิดนะครับ เราสามารถใช้ robot ตัวนี้ในการช่วยอาจจะเป็นส่งยาหรือส่งอาหารให้กับผู้ป่วยครับ ที่อยู่ตามโรงพยาบาลสนามครับ คือลดการสัมผัสโดยตรงครับ กับจากคนไข้แล้วก็หมอนะครับโอเคครับรถคันนี้ก็จะใช้มอเตอร์กำลังขับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบวัตต์ครับสองลูก ใช้แบตเตอรี่แรงดัน สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ ตรงนี้สำหรับชั้นวางนะครับ สามารถบรรจุผลิตภัณฑ์โหลดสูงสุดได้ที่ สามสิบ กิโลกรัมนะครับ อันนี้ก็ประกอบด้วยสี่ชั้นวางนะครับ สามารถวางน้ำได้นะครับ ตรงนี้ ต่อต่อไปเรามาดูระบบการบังคับหรือการทำงานของตัว robot เลยครับ ต่อมามาดูวิธีการใช้งานแล้วก็การบังคับตัว robot นะครับ ด้านหน้านะครับจะประกอบด้วย front panel นะครับ มีปุ่ม control นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม Emergency นะครับ เอาไว้กดปิดเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินครับ เราสามารถตัดการทำงานของตัวหุ่นยนต์ได้แล้วครับ จะตัดชุดภาคจ่ายกำลังไฟครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่สองโหมดนะครับ สวิตช์เป็น selector switch นะครับ ก็ฝั่งนี้เป็นตัวสำหรับเราในกรณีที่เราต้องการชาร์จตัว robot นะครับ ชาร์จไฟในในกรณีที่กำลังไฟเหลือน้อยนะครับ ถ้าเราบิดมาโหมดนี้ครับ โหมดนี้ก็คือโหมด load run นะครับ ทุกครั้งที่จะทำการบังคับหุ่นยนต์ครับ ก็ต้องหมุนบิดมาโหมดนี้นะครับ ในกรณีที่เราชาร์จแบตแต่ว่าเราบิดมาอยู่โหมดนี้นะแบตมันจะไม่ไม่โดนชาร์จนะครับ ต่อมาเราก็ต้องกดปุ่ม start ก่อนนะครับอ่าเพื่อที่ให้ robot มันทำงาน หรือเรากดปุ่ม stop ได้เช่นกันครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวเกจวัดแรงดันของตัวแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็กล้องครับ ตัวนี้ตัว buzzer ครับ เอาไว้เตือนครับ กรณีที่มีคนเดินผ่าน เราสามารถ เปิดโหมดให้มันส่งเสียงได้ครับ แจ้งเตือน แล้วก็จะประกอบด้วย ตัวเซ็นเซอร์ครับ วัดกรณีที่ robot วิ่งไปในที่มืดนะครับ ก็จะ ส่องแสงสว่างให้กับตัว robot ครับ เราก็จะได้มองเห็นทาง มาดูวิธีการใช้งานครับ เมื่อกี้เปิดเรียบร้อยแล้วครับ อันดับแรกครับตัวรีโมทเราครับ ก็ ให้ปลดรีโมทครับ แล้วก็ดัน คันเร่งขึ้นให้หมดเลยครับ ดันตัวสวิตช์ โอเคตอนนี้ ตอนนี้ robot กับตัวรีโมทมันเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเปิด สวิตช์หน้าจอของของจอครับ อืม โอเค อันนี้ก็เริ่มสามารถเริ่มการทำงานนะครับ ส่วนสวิตช์ตัวนี้ครับเป็นสวิตช์ที่ว่ากดปิด ฟังก์ชันการทำงานของ robot นะครับกรณีที่ robot บังคับไปไกลเราสามารถตัดการทำงานของ robot ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกันเลยครับ ครับทีนี้ ถ่ายไปเลยทีนี้เรา หมายหมายถึงว่าบังคับไปทีนี้เรา บังคับเลย ตอนนี้เป็นคันเร่ง โอ้มาถ่ายใกล้ๆนะ เราสามารถมอนิเตอร์นะ โอ้มาถ่ายหน้าจอเลย เราสามารถมอนิเตอร์ ตัว หุ่นยนต์ได้จากหน้าจอเลยนะครับ ไปเดินยาวไปเลย มันโอ้ไปถ่ายตัวรถดีกว่า รถวิ่งไป ไม่ต้องไม่ต้องตามไป